วันนี้ฟบวกจะมาแกะกล่องส้มให้ทุกๆคนดูกันนะคะ <laughs> ลูก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel นะฮะ มาพบกับเอกกับการรีวิวกระเป๋า Accessories ที่เรารักกันนะครับ วันนี้มากับรายการเหมียวแกะกล่องใน อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ในครั้งนี้ก็เป็นตาของน้องโฟบวกนะฮะ มาแกะกล่องส้มกล่องนี้กัน กล่องนี้อาจจะเล็กกว่ากล่องอื่นๆ แต่ของที่อยู่ข้างในเนี่ยพิเศษไม่แพ้กล่องอื่นแน่นอนเลย ยังไงไปติดตามชมกันด้วยนะครับ เช่นเคยนะ ใครที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปเอกแล้วชื่นชอบการรีวิวไลฟ์สไตล์หรือว่าแบรนด์เนมแบบนี้นะฮะ สามารถที่จะกด subscribe ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆกันเพื่อ YouTube เตือนสำหรับคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ รวมไปถึงช่องทางอื่นๆในการติดตามเอก ไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram หรือว่าทาง Facebook Fanpage BagBoy นะฮะ สามารถไปกด follow กันได้เลยนะครับผม แล้วก็ช่องทางใหม่ล่าสุดอย่าง Clubhouse ไปกด follow เอกได้ที่ account at BagBoy Channel ชื่อเดียวกันกับ YouTube นี้เลยครับ ไม่เสียเวลานะฮะ วันนี้เราจะมาเริ่มแกะกล่องส้มกล่องนี้กันเลยนะฮะ โดยที่กล่องนี้เนี่ยขนาดจะค่อนข้างเล็กเทียบกับกล่องที่ผ่านๆมา เพื่อนๆที่เป็นแฟนๆน้องม้าเนี่ยน่าจะพอทราบกันแล้วว่ากล่องเล็กขนาดนี้เนี่ยข้างในน่าจะเป็นอะไรนะฮะ ก็ไปเปิดพร้อมกันเลยครับ นี่นะฮะก็คือกระเป๋าสตางค์นั่นเองนะครับผม กระเป๋าสตางค์ใบนี้ก็คือกระเป๋า Constance Wallet นั่นเองนะครับผมที่ใช้เวลานานมากเลยกว่าจะได้น้องเขามานะฮะ เดี๋ยวขอเปิดข้างในนะครับ แต่ความพิเศษเนี่ยไม่ใช่แค่กระเป๋าสตางค์ Wallet ธรรมดานะครับ เพราะว่ากระเป๋าสตางค์ใบนี้เนี่ยเขาจะมีสายมาด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคุ้นกันแล้วเนี่ยนี่ก็คือเจ้ากระเป๋าสตางค์ Constance Wallet To Go นะครับคำว่า to go ก็แปลว่ากระเป๋าสตางค์ใบนี้เนี่ยสามารถที่จะติดสายเพื่อที่จะใช้เป็นกระเป๋าสะพายได้ด้วย ด้านหน้าของกระเป๋า Constance Wallet ใบนี้นะครับ มีหน้าตาที่เหมือนกับ Constance Wallet ปกติทุกประการเลยนะฮะ รวมถึงข้างหลัง ก็หน้าตาแบบเดียวกันเลย จะต่างกันเนี่ยก็เพียงแค่บริเวณด้านในนะครับผม เดี๋ยวเราจะลง detail กันเนาะ ด้านหน้านะฮะฐานเขาจะยาวอยู่ทั้งหมด ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะฮะ ส่วนความสูงเนี่ยจะสูงอยู่ประมาณ สิบสาม เซนติเมตรส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับเขาจะมีความลึกด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง เซนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราจุของเข้าไปด้านในนะฮะเขาสามารถที่จะกางออกมาได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ เมื่อเรากางกระเป๋าออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าปีกข้างๆของกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างมี space เยอะอยู่นะครับผมทำให้เราเนี่ยจริงๆสามารถที่จะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาถ้าเยอะเกินไปเนี่ยกระเป๋าเนี่ยอาจจะปิดไม่ลงนั่นเองนะด้านหลังของกระเป๋า Constance Wallet To Go เนี่ยจะมีช่อง Pocket เล็กๆแบบนี้นะครับที่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก สามารถที่จะใส่พวกบัตรอะไรคร่าวๆเร็วๆนะฮะหรือว่ามีใบเสร็จบิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการเก็บหรือหยิบออกมาใช้เร็วๆบัตรจอดรถอะไรอย่างงี้นะครับก็สามารถที่จะใส่เข้าไปใน Pocket ด้านหลังของกระเป๋า ตรงนี้ก็เป็นความสะดวกที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดฝากระเป๋าเข้าไปข้างในนั่นเองนะครับใบนี้นะครับมาในหนัง Epsom นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหนัง grain นะครับเป็นหนังวัวที่พิมพ์ลายพิมพ์ grain แบบนี้นะครับก็จะเห็นลายที่ชัดเจน ข้อดีก็เคยพูดไปหมดแล้วเนอะในรีวิวหนัง Epsom ในเรื่องเล่าน้องหมานะครับ ใครยังไม่เคยดูหรือว่าอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหนัง Epsom แบบนี้สามารถไปกดดูได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า บริเวณด้านในนะครับ สิ่งที่ทำให้เห็นชัดที่สุดนะครับ ว่าใบนี้เป็น Constance Wallet To Go ไม่ใช่ Wallet ธรรมดานะครับ ก็คือเจ้าหมุดสองอันนี้นั่นเองนะครับ หมุดตรงนี้แหละครับ เป็นจุดที่เอาไว้เกี่ยวสายสะพายที่เอกโชว์ก่อนหน้านี้นะครับ ในการที่จะใช้กระเป๋าใบนี้ให้กลายเป็นกระเป๋าสะพายนั่นเอง ข้อแตกต่างอย่างที่สองนะครับ นอกจากเจ้าหมุดตรงนี้ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ย ก็คือช่องภายในนั่นเองนะครับ เอกเคยรีวิวกระเป๋าที่เป็น Constance Wallet ธรรมดาก่อนหน้านี้ไปแล้วใน อี พี หนึ่งนะครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยบริเวณด้านในของ Constance Wallet เนี่ยนะครับเขาจะมี Pocket ใส่บัตรเนี่ยสองด้านเลยนะครับทั้งด้านหลังแบบนี้แล้วก็ด้านหน้าด้วย แต่ใน Constance to Go เนี่ยจะมีการเปลี่ยน detail ตรงนี้นะครับ เพราะว่าช่องที่ใส่บัตรได้เนี่ยจะอยู่แค่บริเวณด้านหลังของกระเป๋าก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่งจะใส่ได้ทั้งหมด หก ช่องครับผม เหนือบริเวณ Pocket ที่ใส่บัตรเนี่ยก็จะเป็น Pocket ยาวๆด้านหลังตรงนี้นะครับทั้งหมด สอง ช่องนะฮะชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนที่อยู่ด้านหลังสุดตรงนี้นะครับเป็นช่องยาว สอง ช่อง แล้วก็ถ้ามาดูกันที่ด้านหน้าที่ถ้าเป็นใน Constance Wallet ปกติเนี่ยเขาจะมีช่องใส่บัตรตรงนี้อีก หก ช่องใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็นเวอร์ชัน To Go แล้วเนี่ยช่องนี้หายไปแล้วครับ ตอนนี้คือด้านหน้าไม่เหลือช่องอะไรเลยนะครับแต่เข้าใจว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะทิ้งเป็นช่องโล่งๆด้านหน้านี้นะฮะไว้ใส่ของที่มีขนาดใหญ่นั่นเอง ส่วนสำหรับซิปตรงกลางนะครับที่เป็น zipper compartment เนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ขนาดทุกอย่าง detail ยังเหมือนเดิมเหมือนกับใน Constance Wallet นะครับก็สามารถที่จะใส่ของเก็บไว้ในช่องซิปเนี่ยก็สามารถใส่แล้วก็รูดซิปปิดแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ สำหรับกระเป๋า Constance Wallet To Go นะครับ ก็คล้ายๆกับ wallet ธรรมดานะครับ หนังที่เขาจะมีเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหนังวัวธรรมดาแล้วก็หนัง Exotic นะครับ หนังวัวธรรมดาที่จะเห็นบ่อยๆ ก็จะเป็น Epsom แบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทนทานใช้งานได้สะดวกเลยนะครับ นอกจากใน Epsom เนี่ยก็ยังคงมีหนังอย่างอื่นอย่างเช่น Evercolor ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น Exotic เนี่ยกระเป๋าใบนี้มีทั้ง Ostrich หรือว่าหนังนกกระจอกเทศนะครับ รวมไปถึงหนัง Crocodile หรือว่าหนังจระเข้ด้วยสำหรับ lizard เนี่ยเอกยังไม่ได้เห็นกับตัวนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีแน่นอนนะครับ แต่ที่เห็นแล้วเนี่ยก็จะเป็น combination นะครับระหว่างหนังวัวกับบริเวณ buckle ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็น lizard นี่ก็จะเป็น Special Edition ที่เขาทำขึ้นมาแบบจำนวนจำกัดครับ ส่วนสำหรับอะไหล่ของกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็แน่นอนเห็นเด่นชัดตัว Constance Edge Buckle ตรงนี้เลยนะครับอะไหล่ตรงนี้เนี่ยจะมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีครับ ก็คืออะไหล่สีทอง Gold Hardware นะฮะอะไหล่สีเงิน Palladium Plated Hardware แล้วก็ใบนี้เลยครับ Rose Gold Hardware ครับ เออมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับ แต่ว่าสังเกตมานานแล้วว่ากระเป๋าที่เป็น Rose Gold เนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะมากับสแตมป์สี Gold ครับผมเนี่ยให้ดูเนาะถ้าดูดีๆเนี่ยสแตมป์ Hermes Paris ที่เป็นฟอยล์ข้างบนเนี่ยนะครับสแตมป์จริงๆเขาไม่ใช่สี Rose Gold นะฮะเขาจะเป็นสี Gold ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำสแตมป์ให้มันเนียนไปกับสีของอะไหล่นะแต่ว่าเป็นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์หรือว่ากระเป๋าใบใหญ่ก็ตามนะครับซิปของกระเป๋าใบนี้นะครับก็เป็นซิปสีทองหรือว่า gold hardware นะครับซึ่งมันจะถามว่ามันโดดไปจากอะไหล่ด้านหน้าไหมมันก็โดดนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ได้สังเกตมากๆเนี่ยก็อาจจะดูเนียนๆไปได้นะครับเพราะ Rose Gold ของ แอร์เมส เนี่ยจะค่อนข้างไม่ชมพูจ๋าเกินไปนะฮะเขาจะมีความอมส้มมากกว่าแบรนด์อื่นๆอยู่พอสมควรทำให้อะไหล่สีทองกับอะไหล่สี Rose Gold ของเขาเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากนะฮะเนี่ยแต่ถ้าดูอย่างนี้นะฮะจะเห็นว่าซิปเนี่ยเป็นสี Yellow Gold นะฮะแต่ว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นอะไหล่สี Rose Gold ครับ กระเป๋าใบนี้จุอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่เลยก็ต้องเป็นโทรศัพท์มือถือนะฮะ อันนี้เป็น iPhone สิบสอง ปกตินะครับ ไม่ใช่ไซส์ plus นะฮะ แต่ว่าเอกเคยใส่ไซส์ plus แล้วก็สามารถที่จะใส่ได้นะฮะ เอกก็จะใส่เข้าไปในช่องด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ใส่ได้ง่าย ๆเลยนะครับ card case นะครับผม ตัวนี้เป็น Kawi Card Case นะครับ ก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ก็สามารถที่จะใส่ด้านหลังได้สบายเลยอย่างนี้นะครับ กุญแจรถนะฮะ ก็ใส่ได้อยู่นะครับ ยัดเข้าไปช่องด้านข้าง จริง ๆ ถ้าใส่ประมาณนี้แน่นพอสมควรแล้วนะครับ แต่ยังปิดได้นะครับ กระเป๋าก็ยังจุได้ ด้านข้างเนี่ยก็ไม่ได้ปูดอะไรมากมายเลยนะครับ ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ปกติเลย อาจจะมีพาสปอร์ตใช่ไหมครับ กระเป๋าใบนี้ก็สามารถที่จะจุพาสปอร์ตได้ครับ เดี๋ยวลอง คือสุดท้ายเราต้องเอาโทรศัพท์มือถือออกมานะฮะ ถึงจะสามารถที่จะยัดพาสปอร์ตเข้าไปได้นะฮะ ถ้ายัดเข้าไปทั้งคู่เลย เดี๋ยวลองดูเนาะ มันจะค่อนข้างตุงพอสมควรนะฮะ ฝาจะปิดลงมาไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้อง trade off กันเนาะเอาโทรศัพท์ออกเนี่ยถึงจะสามารถที่จะยัดพาสปอร์ตไว้ที่ช่องหลังนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น card case นั่นเองนะครับ ก็ถ้าอย่างเงี้ยก็สามารถปิดได้ปกติเลยครับผมอย่างนี้ เอกว่าถ้า combination ที่น่าจะ work ที่สุดนะฮะ ก็คืออาจจะเป็นแค่กระเป๋าใส่เศษเหรียญนิดหน่อยนะ กุญแจรถนะครับ โทรศัพท์มือถือ เท่านี้ก็น่าจะกำลังดีนะฮะ การ์ดก็ใส่เข้าไปในช่องของกระเป๋าสตางค์ของเขาไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่สายสะพายนะฮะ ลองสะพายให้ดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ เมื่อใส่สายสะพายแล้วก็จะได้กระเป๋าสะพายนะครับ เดี๋ยวจะลองสะพายให้ดูเนอะลืมบอกไปว่าสายสะพายเขาเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนยาวพอที่จะสามารถ cross body กระเป๋าใบนี้ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Modelling Shot กันเลยนะครับ ฮะแล้วนี่ก็คือรีวิวเหมียวแกะกล่องกับเจ้า Constance Wallet To Go ใบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะฮะที่มีความสนใจเล็งเจ้ากระเป๋าใบนี้ต่อจาก Kelly to go Wallet ที่เคยทำรีวิวไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่เคยดูสามารถไปกดลิงก์ข้างบนดูได้เหมือนกันนะครับ ทั้ง สอง ใบเนี่ยก็เป็นการดีไซน์กระเป๋าคลาสสิก wallet ของเขาเนี่ยมาเพิ่มฟังก์ชันการใช้สายสะพายนะฮะก็เรียกได้ว่า แอร์เมส เนี่ยเขาเริ่ม step เข้ามาในเกมพวก wallet on chain แบบนี้นะฮะสู้กับทางแบรนด์อื่นๆ กันอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะก็ถือเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างน่าสนใจใครที่ ชื่นชอบกระเป๋าเล็กๆแบบนี้นะฮะแต่ยังสามารถที่จะสะพายใช้งานเดี่ยวๆแบบนี้ได้ไม่ต้องพกกระเป๋าใหญ่เนี่ยก็ลองสอบถามไปที่ช็อปลองติดต่อไปทาง เอส เอ ดูว่ามีกระเป๋ารุ่นนี้ยังเหลือพอให้จับจองไหมแต่ว่าต้องบอกว่ากระเป๋าผลิตออกมาค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ความต้องการค่อนข้างเยอะเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะฮะยังไงอาจจะต้องตื้อเขานิดนึงนะฮะขอว่าถ้ามีเนี่ยให้รีบแจ้งมาเลยครับหวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เอกแล้วก็ BagBoy Channel ด้วยนะฮะวันนี้เอกแล้วก็รายการเหมียวแกะกล่องขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ